สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ ปี 2569 นะครับ ปีม้าทองนะฮะฮิฮิกรอบกรอบฮิกรอบกรอบ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวรถยนต์1คันนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้ารถคันนี้ ตรงโจทย์ใครนะครับ ตรงกับงบใคร นะฮะ ตรงกับราคาในกระเป๋า ตรงกับใจใครที่หาอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่ารีบมาตามกันเลยฮะนะครับ กับราคา MU-7 ตลาด ไม่แตกหรอกนะฮะ แต่ว่าสภาพดี ไม่พูดราคาสักทีนะ ไอ้นี่ดึง ไอ้นี่ดึง เอาละ120,000พอเลข2มาแล้วมันว้าวเลยนะ กระบะชัดๆ 129,000 บาท ผมบอกเลยครับ ตรงโจทย์ใครนะครับ ตรงกับงบใคร โจทย์นี่คือโจทย์ในการใช้งานในบ้านนะครับ ครอบครัวใหญ่ ต้องการรถไซส์ใหญ่ SUV เอาไว้ลุยเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวปีใหม่ที่ผ่านมารถเล็กแล้วรู้สึกว่าไม่พอขับแล้วเหนื่อย ขับใหญ่ๆรถสูงๆสมรรถนะวิสัยทัศน์มันไกลนะฮะนี่คือการตรงโจทย์ ส่วนตรงกับเงินในกระเป๋าใคร ตรงกับงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้ นะครับ ถ้ามันตรงแล้วคลิกกันได้นะครับ ราคา 129,000 ผมโอนให้ฟรี นะฮะคันนี้ทะเบียนสวยด้วย นะเป็นรถทะเบียนกรุงเทพไม่มีผุ สภาพดีจัด นะฮะก็ทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจกับราคา 129,000 บาท กดติดตามช่องบิ๊กชอนรถบ้านทุกช่องทาง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ พร้อมๆกันฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ location นี้เนี่ยเป็น location ดั้งเดิมเลยนะที่ผมมาถ่ายนะตรงบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วก็เลยกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะเอาละครับรายละเอียดของคันนี้ก็จะเป็น MU-7 ปี 06 นะฮะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น ข้าวหลามตัดนะ คันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ สีสันโดยรวมแล้วเนี่ยตีว่าสวยเกือบรอบคันเลยนะมีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะฮะแหมก็คงจะให้มันเหมือนรถที่ออกจากโชว์รูมเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะผมก็ยังขับใช้งานอยู่นะ ปีใหม่ผมก็ยังขับเที่ยวขับเล่นนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เทอร์โบนะครับ ฮะเป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะฮะปี 2006เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ 3.0 DDI i-Tech นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วจะมี หูเนี่ยจะมีกระจกนะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็แอร์แบ็กคู่ นะฮะอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะลูกเล็กๆอยู่ข้างหน้านี้นะฮะคันนี้แอร์ราวนะแอร์อยู่บนหลังคาทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากภายในกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ภายในเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นสีเทานะครับและครีม นะฮะตกแต่ง ช่องแอร์นะครับ ตรงครอบคันเกียร์เนี่ยด้วยลายไม้ทั้งหมดเลย นะฮะ ส่วนเจ้าตัวเบาะเนี่ยก็จะมีการแตกลายงานะครับของการใช้งานมานะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะ ฮะนี่ถุงลมเปลี่ยนแล้วนะครับ SRS นะฮะเลขไมล์เนี่ย209,000นะฮะคันนี้มีประกันด้วยนะครับ รถมือเดียวนะครับราคานี้เนี่ยผมโอนให้ด้วยเลย นะฮะนี่2435นะฮะ แล้วก็เล่มเอกสารครบพร้อมโอน นะฮะที่เก็บแว่นตาไฟทุกดวงในเก๋ง ติดทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ ไฟอ่านหนังสือนะส่วนด้านท้ายนั้นนะต้องเปิดฝาหลังนะครับแอร์นะฮะ จอใครจอมันนะครับคนนี้จอนี้อันนี้จอนี้ นะฮะวิทยุบลูทูธ ช่องใส่เหรียญใส่แหวน นะครับเก๊ะใส่ของ ต่างๆนานาบัตรรับประกันฟิล์มที่ผมเพิ่งติดไป นะฮะ เอาละเดี๋ยวมาดูกันนิดนึง กับ เลขไมล์ของคันนี้นะฮะกุญแจรีโมท 295,125 บาท 25 กิโลสตาร์ทติดง่ายเครื่องฟิต นะฮะมาดูกันที่แถวที่2กันเลยดีกว่า นะครับผมเบาะแถว2ช่วงวางขาตรงกลางเนี่ยกว้างขวาง นะฮะ ที่วางแก้วมีให้ครบ นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านบนนี้แล้วก็ด้านล่างนี้ นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะนี่ตรงนี้มีพื้นที่ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับในการที่เราจะวางขาหรือวางของต่างๆ ตรงกลางนี้นั้นก็จะสามารถพับแบบนี้ได้เป็นที่วางแขนหรือเป็น โต๊ะกินข้าวขนาดย่อมย่อม นะฮะแล้วก็พับแบบนี้อีกเพื่อจะเป็น ทางเดินนะครับตรงกลาง นะฮะไปสู่แถวที่2นะครับในกรณีที่อยากจะขึ้นหรืออยากจะสลับเบาะกันภายในรถโดยที่เราไม่ต้องลงรถพับเบาะ นะฮะ เบาะแถวที่3นะครับสามารถพับได้อย่างอิสระแล้วก็คว่ำมาด้านหน้าเพื่อใส่ของ นะฮะที่วางแก้ว น้ำมีให้ทั้งซ้ายและขวา นะฮะส่วนแอร์จะอยู่ด้านบนนี้นะครับจอใครจอมันเลย นะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้พรมเดิมๆของมิวเลยท่านี่ลายของเขา นะครับ ทุกช่องวางขาเลยนะฮะ เนี่ยพรมเดิมเขา คันนี้ทำการซักเบาะซักพรมให้หมดเรียบร้อยแล้วด้วย นะฮะเอาละครับสำหรับภายในก็เท่านี้นะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับแนะนำให้ไปดูตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้นะครับจนกว่าจะพอใจ นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในห้องเครื่องกัน เรามาดูกันต่อกันที่ในห้องเครื่องนะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ Common Rail ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยแกะนะฮะเดิมๆเลย นี่เดิมสนิทเลยนะฮะเนี่ยใบไม้มาจากไหน นะครับเดิมสนิทเลยครับไม่เคยชนหนัก นะ สติ๊กเกอร์นะครับจุดต่างๆนะครับก็ยังอยู่ในจุด ที่ยังคงต้องอยู่ต่อไปนะฮะคือไม่พูดง่ายๆก็คือ ไม่เคยถอดออกนะฮะ แล้วก็ไม่เคยติดใหม่ด้วย แผ่นเพจหนาๆนะครับนี่คานหน้านี่สีจะอ่อนหน่อยเจอความร้อน เป็นมาตรฐานนะครับ ของรถ เดิมๆนะฮะข้างในเนี่ยมันจะอ่อนกว่าอยู่แล้วนะครับภาษีเนี่ยหมด 21 กันยา 2569 นะครับเรียกได้ว่าเกือบเต็มปีเลยทีเดียว นะฮะสำหรับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าหม้อน้ำใหม่ด้วยนะเครื่องแห้งหมดแห้งแกกเลย นะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในด้าน ท้ายกันนะครับ เอาละครับเรามาดูกันต่อในด้านท้ายนะด้านท้ายด้านหลังเนี่ย เหมาะสมมากๆครับสำหรับรถครอบครัว ไม่ว่าคุณ จะเป็นครอบครัวเล็กหรือว่าครอบครัวใหญ่นะ ฮะหรือคุณขับรถคันเล็กแล้วก็ต้องขยับขยายคนในบ้านลูกโตขึ้นนะฮะพ่อแก่แม่เฒ่าเดินทาง รถเก๋งเนี่ยมันเตี้ยเกินไปนะครับทำให้ต้องย่อเข่าเยอะนะครับลองมาดูรถ คันนี้เลยนะฮะในราคาแสนต้นๆมันถูกมากๆเลยนะครับพระเจ้า โอ้พระเจ้าเดี๋ยวผมดึงนี่ก่อนนี่ดึง นะฮะเบาะก็สามารถปรับได้นะครับ แบบนี้ นะฮะแล้วก็ จะจากอยากจะใส่ของเยอะๆเนี่ยหรือว่าขนของ นะครับเต็มคันเนี่ย ก็พับไปได้ แบบนี้นะฮะผลักมันไว้แล้วก็ง้ำมันไว้แบบนี้ ไว้ไอ้มันจะล้มไป ฮึบ แบบนี้เลยนะครับมองจากด้านหลังนี่กว้างสุดๆเลยบ้านดีๆนี่เองนะฮะ SUV นะฮะด้านหลังมีซ็อกเก็ตนะครับสำหรับเสียบสายชาร์จแบตหรือเสียบ เครื่องสูบลมเป่าลมนะเวลาลูกไปเล่นทะเลอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับก็สามารถ ใช้จุดนี้ได้นะครับแทนที่จะไปเดินไปจุดอยู่ข้างหน้านะฮะตรงนี้ไฟตรงนี้ติดแล้ว นะกว้างขวางคมสะอาดหมดเลยนะครับรถน่าใช้ในราคาแค่ 129,000 บาทนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการขับขี่สั้นๆนิดนึงก่อนที่เราจะมาสรุปกันครับ ครับผมการขับขี่ของ MU-7 คันนี้นะฮะก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงที่ใช้ความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูง นะ ผมจะลองใช้ความเร็วสูงดูนะครับ เหนือยันใต้เนี่ยผมขับส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะฮะแต่ว่าคิดค่าส่งนะแล้วก็เก็บมัดจำด้วยนะครับส่วนคนที่อยากจะสไลด์ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า เก็บครึ่งหนึ่งนะฮะส่วนคนที่อยากจะให้ ขึ้นเทรลเลอร์2ชั้นไปนี่ผมเก็บเต็มเลย <laughs> เอาละเดี๋ยวจะขอใช้ความเร็วเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำความเร็วนิดนึงนะครับผมครับนี่ขับมือเดียวนะเนี่ย โอ้โห ขับดีนะครับพุ่งมาก ขับสนุก นะฮะกับรถ SUV ในราคาแค่แสนต้นๆนะฮะผมคิดว่าราคานี้หายากนะ ถ้าให้เทียบคู่แฝดเขาเนี่ย เป็นพวกไทยรุ่งเนี่ย ผมคิดว่าราคานี่ชนกันเลยอ้าวเวรกรรมที่หายแล้ว ไฟโชว์ แบบนี้ขอถามคุณผู้ชมหน่อยครับต้องทำยังไง <laughs> ก็เตรียมเงินเลยสิครับผมเอาครับไปดูกันช่วงต่อไปฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากไปดูการขับขี่มาแล้วเนี่ยก็เป็นยังไงบ้างฮะคันนี้ตรงโจทย์ใครหรือเปล่านะครับหรือว่าตรงใจใครหรือเปล่าหรือว่าตรงกับงบในกระเป๋าเราหรือเปล่านะฮะกับราคา 129,000 บาทนะครับผมรับแลกเชิญทุกรุ่นเลยนะครับดูรถได้ที่ หลังฟาร์มจระเข้สามพรานหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่โทร 085-441-8189 นะรับแลกเทิร์นทุกรุ่นเหนือยันใต้เนี่ยผมส่งได้ทุกจังหวัดเลยถ้าจะให้ผมส่งเองก็ผมคิดค่าส่งนะครับนะหรือว่าจะขึ้นเป็นรถสไลด์หรือว่าเป็นรถเทรลเลอร์ก็มีการเก็บ ค่าบริการก่อนด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยแต่ถ้าจะให้ดีนะครับนั่งรถทัวร์เลยครับยังไงก็จบนะครับขับกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับผมการันตีเลยนะครับเที่ยวเขาใหญ่มาแล้วสบายสบายนะครับทุกคนนั่งรถได้อย่าง สบายใจด้วยรถที่สูงแล้วก็ขึ้นลงง่ายมีบันไดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กนะครับก็สามารถขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับโอเคครับก็วันนี้BigChornรถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะฮะขอขอบพระคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยโชคดีปีใหม่ นะฮะแล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาแม่จะกลายเป็นอวยพรวันเกิดไปแล้วนะฮะเจริญพรนะโยมลาไปเลยครับสวัสดีครับ